สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบสองของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลาชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับเวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิตอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมายเนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับพวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ อาจารย์คิดว่าคงไม่ใช่ความบังเอิญที่ท่านมาเจอคลิปนี้นะครับเพราะวันนี้หัวข้อพิเศษมากๆหลังจากที่ทำสมาธิเสร็จนะครับ ก็จะมาในหัวข้อจักรวาลกำลังส่งสัญญาณใดถึงท่านนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้ในลักษณะนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะ ก็ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนอนุญาตจับไพ่นะครับเพื่อดูพลังงานนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะครับเทวดาอารักษ์รักษาที่อยู่ บริเวณนี้นะครับเข้ามา เพื่อ สื่อถึงพลังงานให้ตรงกับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้นะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้มันเป็นพลังงานของความสับสน ความไม่มั่นใจในตัวเอง หมายความว่าอย่างไรนะครับ อาจารย์ขอขยายความนะครับ ที่เห็นพลังงานในวันนี้นะครับ คือมันเป็นพลังงานของความสับสน เช่น หลายๆท่านมีความสับสนในชีวิตเกิดขึ้น อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะลาออกจากงานมาทำธุรกิจของตัวเอง หรืออยากจะมาเปิดร้านขายของอะไรต่างๆนานาเป็นต้น แต่ทีนี้เนี่ยท่านกำลังสับสน ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความกังวลว่าถ้ามาทำแล้วมันจะดีไหม มันจะไปรอดไหม หรือถ้าลาออกจากงานแล้วมาเกิดมาทำแล้วมันไม่ดีแล้วเราจะกลับไปทำงานเนี่ยมันจะได้ไหม อนาคตมันจะเป็นอย่างไร ครอบครัวมันจะเป็นอย่างไร แต่ในใจลึกๆก็อยากจะปลดแอก เขาเรียกว่าอยากจะให้ตัวเองมีอิสรภาพ ไม่อยากไปทนเป็นลูกน้องเขา ไม่อยากไปทนในสภาวะการทำงานที่มันตึงเครียด เจอหัวหน้าที่ไม่มีเหตุผลอะไรต่างๆนานานะครับ ท่านจะเกิดความสับสน เกิดความวุ่นวายในลักษณะแบบนี้ นี่คือพลังงานของวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเนื้อหาในคลิปวันนี้นะครับ ที่อาจารย์จับได้ที่สุ่มได้ตามหัวข้อว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณใดถึงท่าน อาจารย์สามารถพูดได้เต็มปากว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่ท่านมาฟังนะครับ คือมันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องกลับมาอยู่ในเส้นทางของจักรวาลที่กำหนดให้ตัวท่านเป็น ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ท่านจะต้องกลับมาเดินตามเส้นทางที่ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานที่อยากจะมาเกิดในชาตินี้บนโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนายตัวเอง มีอิสระในเรื่องของการเงินการทอง ช่วยเหลือผู้อื่น หรืออาจจะมาเป็นนายตัวเองในสายที่ทำคลิปทำ YouTube ช่วยเหลือผู้คนหรืออะไรต่างๆนานานะครับ มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องกลับมาสู่จุดเริ่มต้น กลับมาสู่เส้นทางของท่านนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อว่าไม่ต้องสับสน ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้ทำตามหัวใจตัวเอง ขอให้ศรัทธาในหัวใจของตัวเอง ศรัทธาในความรู้สึกของตัวเอง เพราะคนรอบข้างท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นลูก เขาศรัทธาในตัวคุณ แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงไม่ศรัทธาในตัวของคุณเอง ทำไมเกิดความสับสนอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้อันดับแรกเลยนะครับ ที่จักรวาลส่งสัญญาณมาถึงให้คุณต้องศรัทธาในตัวเอง ต้องเริ่มที่จะมั่นใจในตัวเอง ต้องมั่นใจแบบคนฉลาดด้วยนะครับ อาจารย์ขอขยายความว่ามั่นใจเหมือนคนฉลาดเช่นตัวอย่างถ้าคุณทำงานประจำ คุณคิดอยากจะ มีอาชีพเสริมในการค้าขายหรือเป็นเจ้าของกิจการความฝันอยากเป็นนายตัวเอง คุณก็ต้องยอมเหนื่อย นะครับไม่ต้องไปสับสนว่าถ้าลาออกจากงานแล้วมาทำมันจะไปรอดไหมก็ ยังไม่ต้องลาออกจากงานก็ต้องยอมเหนื่อย ทำงานสองเท่าใช้สมองสองเท่า เริ่มเลย คิดแล้วทำเลยในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของโมเดลอะไรต่างๆอยากทำทำเลย แต่อาจจะเหนื่อยซะหน่อยนะครับ อาจจะต้องตื่นเช้าเร่งรีบไปทำงานกลับมาก็มาบริหารจัดการหรือตัวเองไม่ได้บริหารกลางวันก็อาจจะให้คนในครอบครัวเป็นแฟนดูแลแทนแต่มันถึงเวลาที่ท่านจะต้องเริ่ม เพราะถ้าไม่เริ่มโอกาสความสำเร็จ มันก็จะไม่เกิดนะครับมันก็จะอยู่ใน ภาวะพะวงของความสับสนของความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวผ่านจากจุดนี้ไปนะครับและหลายๆท่าน อันนี้ที่ผ่านมาตะกี้อาจารย์แค่ยกตัวอย่างนะแค่ว่าจากพนักงานประจำจะ ก้าวมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือ คนที่อยากจะเปิดร้าน มันก็คือธุรกิจส่วนตัวนั่นแหละหรืออะไรต่างๆนานาที่อยากจะทำนะครับ ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องปวดหัวหรือคนที่อยากจะย้ายงานจากบริษัท A ไปบริษัท B ก็ไม่ต้องสับสนนะครับว่าจะย้ายได้ไหมสมัครไปเลยนะครับคุณจะสมัครไปกี่บริษัทก็สมัครไปเลยให้เขาเรียกให้เขาเรียกว่าทำงานก่อนเซ็นสัญญาในบริษัทใหม่ก่อนแล้วค่อยมาลาออกเพราะตอนนี้คุณสับสนไงว่าจะลาออกอีกเดือนข้างหน้าแล้วจะไปหางานใหม่ได้ไหมเพราะงานเก่านี่มันเครียดมันสะสม เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณจะต้องศรัทธาในตัวเองคิดแบบคนฉลาดมั่นใจในตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านถ้าเข้ามารับฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันตรงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านเองนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำทำนายเอาคำแนะนำนี่แหละ ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาที่สำคัญอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับใครที่กำลัง สับสนไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ควรจะตรวจดวงชะตาของตัวเอง ดูไหมว่าในปีนี้ในท้ายปีนี้มีแนวโน้มจะดีขึ้นไหมควรจะย้ายงานไหม ควรจะ ออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวไหมอะไรแบบนี้นะครับแค่ตรวจดวงไม่จำเป็นต้องตรวจกับอาจารย์นะครับตรวจกับอาจารย์อื่นท่านใดก็ได้นะครับเพื่อให้ดูแนวโน้มถ้ามันดีก็ลุยเต็มที่นะครับเพราะพื้นดวงนะครับดวงกำเนิดพื้นดวงนี่ไม่ไม่เคยหลอกใครอยู่แล้วนะครับเอาละครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ